เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับดิฉันหยกเหนือไฟฝันกับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวจากห้องเรียนหนึ่งดอยแพงค่าภูผาฟ้าน้ำค่ะ บรรยากาศบนดอยแพงค่าภูผาฟ้าน้ำในยามนี้ ดูมีสีสัน มีความสดใส เพราะมีดอกกัลปพฤกษ์ออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้น ดูงามไม่แพ้ดอกซากุระเลยทีเดียว จะเรียกว่าซากุระดอยก็คงไม่ผิดนะคะ ส่วนบนพื้นดินก็มีสีแดงสดของดอกว่านสี่ทิศ ชูช่อสวยงามอยู่ค่ะ เมื่อช่วงเวลาใกล้จะเข้าสู่ฤดูแล้ง ชาวบ้านข้างเคียงของชุมชนภูผาฟ้าน้ำได้ปล่อยฝูงควายออกหากินตามธรรมชาติ ทำให้มีฝูงควายของชาวบ้านเข้ามาหากินอยู่ในพื้นที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ซึ่งยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งหากินของฝูงควายเป็นอย่างดี บางวันมีควายเข้าหมู่บ้านถึง สี่สิบ ตัวก็มี ควายนั้นทยอยเดินพาเหรดมากินหญ้าอย่างสบายๆ แต่ก็มีผลเสียต่อชุมชนคือ ควายจะไปเหยียบย่ำและกัดกินพืชผักของชาวชุมชน ที่ผ่านมาชาวชุมชนได้ไล่ควายออกจากหมู่บ้าน และแจ้งไปยังเจ้าของควาย ให้หาวิธีไม่ให้ควายเข้ามา แต่ก็ไม่เป็นผลแต่อย่างใด ดังนั้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวชุมชนรวมทั้งเด็กๆนักเรียนจักจั่นจึงได้ช่วยกันจับควายไว้แล้ว จึงให้พ่อหลวงของหมู่บ้านเรียกชาวบ้านมาตกลงกติกากับชาวชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ดังนั้นจึงเกิดเป็นการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน หาข้อสรุปและแก้ปัญหาร่วมกันระหว่างชาวชุมชนภูผาฟ้าน้ำและชุมชนใกล้เคียง และได้ข้อสรุปร่วมกันว่า ให้เจ้าของควายซึ่งมีอยู่หลายเจ้า ช่วยออกเงินและออกแรงทำรั้วลวดหนามกันควายให้ชาวภูผาฟ้าน้ำ และเมื่อล้อมรั้วเสร็จ ถ้าควายยังเข้ามากินอีกเกินสามครั้ง ก็จะปรับสินไหมให้เจ้าของควายออกเงินและออกแรงงานทำรั้วลวดหนามเพิ่มเติมจนกว่าจะกันควายได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่จะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกระหว่างชุมชนต่อชุมชนค่ะ ข่าวต่อไปเป็นข่าวการสัมมนาเรื่องการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของห้องเรียนสองภูผาฟ้าน้ำค่ะ
เจริญธรรมสมดีค่ะ วันนี้มีการสัมมนาประจำปีที่ชุมชนสวนชายดอย ห้องเรียนสองบ้านพืชผักค่ะ
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องเรียนสองภูผาฟ้าน้ำ หรือบ้านพืชผัก ชุมชนสวนชายดอย ได้มีการสัมมนาคุรุภูผาฟ้าน้ำขึ้น ในเรื่องนโยบายการศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
การจัดองค์กรของเราจะมีการปรับ กระบวนผ้าก็มาดูว่าข้อไหนดีเราก็จะรักษาไว้
ซึ่งได้มีการวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของการจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่ผ่านมาเพื่อการศึกษาแบบบูรณาการและได้มีการสรุปการสัมมนาโดยสมณะในเรื่ององค์ความรู้ความรู้สึกนึกคิดแนวทางการปฏิบัติงานตามปรัชญาการศึกษาศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา
นึกถึงปรัชญาหนึ่งเขาบอกว่า จะ ปลูกต้นไม้ต้องเตรียมดินอาตมาคิดว่า ถ้าจะปลูกคนก็ต้องเตรียมคน ถ้าจะปลูกคนดีก็ต้องเตรียมคนดี ส่วนการจะเตรียมคนดีได้นั้น ต้องให้เขากินภาษาชั้นดีภาษาชั้นดีก็ต้องทำงานกับคน เพราะคนยิ้มได้บึ้งได้ เถียงได้ นะ ด่าได้ ขัดแย้งได้ อะไรหลายๆอย่าง แล้วเราก็ทำไงเราจะเอาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น
การสัมมนาครั้งนี้นะคะเป็นนิมิตหมายใหม่ที่ว่าเราห้องสอง นะคะจะได้ปรับการศึกษาคือให้นักเรียน เอ่อเรียนแบบบูรณาการแล้วก็ให้ใกล้เคียงกับวิถีชีวิตของชาวอโศกมากที่สุด ซึ่งจะเป็นแนวทางไปสู่โรงเรียนในฝัน
ก็รู้สึกยินดีอะค่ะ เพราะว่าได้รับรู้ความเป็นไปของการศึกษาห้องสอง เห็นการดำเนินงานที่จะเตรียมเตรียมพร้อมของเทอมที่จะถึงเนี้ยค่ะ
ประสานจุดด้อยแล้วก็ หาจุดร่วมกันในการที่จะร่วมกันทำงาน
รู้สึกดีค่ะแล้วก็อยากจะช่วยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆของเราค่ะ
ซึ่งประโยชน์ที่จะต้องได้แน่นอนคือพี่ได้ฝึกเขาเรียกขัดเกลากิเลสเข้าสู่ทางทางทางความเป็นพุทธ ตามแบบที่พ่อท่านได้เคยสอนพวกเรา และที่สำคัญคือเราเป็นชาวพุทธที่แท้เนี่ยสมควรจะฝึกตนเองเป็นหลัก
ก็ประทับใจ ชาวสมณะและก็ครุแต่ละท่านที่ได้เสียเวลาเสียสละ มารวมกัน เพื่อที่จะได้ทำสิ่งดีๆ ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับลูกหลานที่จะมาเรียน ในอนาคต
ข่าวต่อไปเป็นข่าวเหมาแจกอาหารฟรีที่ห้องเรียนสี่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ
เจริญธรรมสมดีค่ะ วันนี้หนูน้ำได้ยินมาว่ามีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง เชิญตามหนูน้ำไปได้เลยค่ะ
ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณพ่อแก้วลูนรวมชัย ซึ่งเป็นบรรพชนผู้อายุยาวชาวอโศก ได้อายุครบรอบ แปดสิบแปด ปี จึงได้ดำริให้มีการทำบุญวันเกิด ด้วยการเหมาแจกฟรี อาหารมังสวิรัติในแผนกข้าวราดแกง ที่ชมรเชียงใหม่ตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นการใช้โอกาสในวันคล้ายวันเกิดมาเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ให้ บรรยากาศของโรงบุญนั้นก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น และอิ่มบุญกันอย่างถ้วนหน้า
รู้สึกดีใจและปลื้มใจและอนุโมทนาบุญ ของทุกๆคนในวันนี้
พี่ก็รู้สึกยินดีกับตาแก้วลุนนะคะว่าเอออย่างน้อยตาแก้วลุนก็ได้มาเผยแพร่อาหารมังสวิรัติให้กับ ชาวเชียงใหม่ค่ะ
กินอาหารมังสวิรัติเนี่ยเดิมมันเป็นของรักพระพุทธเจ้า แต่เขาบอกเคยกันนะ พากันกินเนี่ยมามัน การกินเนี่ยนี่มัน มันจะเป็นพยาธินะถ้าเขากินพืชได้อายุก็จะยืนวันว่านะ กลับจงฟังคำพ่อเถิด เจ้าเกิดมาเป็นลูกเจ้านา เพื่อนเขาเผ่าพงใจวงหงศักนินา จงเตรียมตัวนะลูกนะ มันเรียนวิชาให้แตกฉาน ผู้หญิงยิงเรืออย่าข้องเกี่ยว อย่าลีลากลีเทวข้องเกี่ยวกับพวกคนพาล สร้างสมจริงดีจะเป็นสีกับวงวานเขาจะลือกันทุกอย่างสรรเสริญเยินยอลูกพ่อเลยไป ลูกเอ๋ยจงฟังคำของพ่อ เรียนเข้าหนาอย่าท้อ ให้พ่อได้ชื่นอุรา ตั้งหน้าตั้งตามันเล่าเรียนขีดเขียนท่องตำรา มรดกกันล้ำค่าก็คือวิชานี่แหละลูกเอ๋ย
ข่าวสุดท้ายเป็นข่าวของการบำเพ็ญคุณของชาววสามบจังหวัดเชียงรายค่ะ ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บัณฑิตวสามบดอยรายปลายฟ้า ได้ร่วมกันบำเพ็ญคุณด้วยการลงแขกเทพื้นศาลาปฏิสันถาน เป็นการต่อเติมซึ่งทำได้สองด้าน และในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้นัดกันมาเทพื้นต่อในด้านที่เหลือจนครบสามด้าน โดยมีพ่อสลาวน สามีแม่บัวหลวง นิสิตวสามบอำเภอป่าแดด มาเป็นแม่งาน จนงานสำเร็จลุล่วงด้วยดี เกิดพลังสามัคคี โดยมีงบประมาณจากญาติธรรมบริจาคทั้งสิ้น เก้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ